สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ การทำงานของเอริค เทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ สอง ต้องบอกเลยนะครับว่ามีแต่เรื่องที่น่าผิดหวัง เพราะกุนซือชาวดัชสร้างสถิติไม่น่าจดจำสำหรับสาวกเรดอาร์มี่เอาไว้เยอะแยะมากมาย และแน่นอนว่าซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งปิดไปนะครับ เป็นสิ่งที่เหล่าสาวกแมนยูอยากจะลืมไปให้เร็วที่สุด เทนฮากนะครับสร้างแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการนำทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและจบอันดับที่ สาม คว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งๆที่เพิ่งกุมบังเหียนผีแดงซีซั่นแรกเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับในฤดูกาลนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานน่าผิดหวังทั้งในลีกและฟุตบอลทั่วยุโรป โดยบทสรุปของพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แถมยังจบซีซั่นในอันดับที่ แปด ด้วย สิ่งดีสิ่งเดียวที่ทำให้แฟนบอลผีแดง ยังพอที่จะยืดอกได้บ้าง คือการไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลย และยังผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพซึ่งต้องไปพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อริร่วมเมือง โดยแมนยูไนเต็ดนะครับต้องคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อสิทธิ์ยูโรปาลีกแต่ถ้าหากทำไม่ได้ก็ต้องมุ่งมั่นในเกมฟุตบอลในประเทศอย่างเดียวเท่านั้นสถิติของแมนยูนะครับทั้งในประเทศและฟุตบอลทั่วยุโรปประจำฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดนะครับจบฤดูกาลด้วยผลต่างประตูได้เสียติดลบ ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ทีมเคยจบซีซั่นด้วยสถานะแบบนี้ คือผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งประตู ในลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในยุคที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมบังเหียน ในการบุกชนะ หนึ่งศูนย์ และถล่ม สี่ศูนย์ ทำให้คริสตัลพาเลซนะครับสร้างสถิติเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเยือนและเกมเหย้าเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอันโตนี่นะครับซึ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง มีส่วนร่วมในการทำประตูแค่ สอง ประตูเท่านั้น คือยิง หนึ่ง ประตูและแอสซิสต์หนึ่งครั้ง ในเกมพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดชุดนี้นะครับเป็นทีมที่โดนคู่แข่งยิงมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของลีกด้วยจำนวน หกร้อยหกสิบ ครั้ง การจบอันดับที่ แปด นะครับเป็นอันดับที่แย่ที่สุดในสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดนะครับแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ด เก้า เกมในทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับและแพ้ไป สิบเก้า เกมในทุกรายการ มากที่สุดในฤดูกาลเดียวนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ และผีแดงนะครับแพ้ ห้า จาก สิบ เกมแรกในบ้านรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของพวกเขากับการเล่นในถิ่นของตัวเอง นับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เลยทีเดียวบรูโน่ เฟร์นันเดส และราสมุส ฮอยลุน ช่วยกันยิงคนละ สิบ ประตูในซีซั่นนี้ ซึ่งน้อยเหลือเกิน แต่ทั้งคู่เป็นดาวซัลโวประจำทีมในฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดนะครับสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำ คือการแพ้ สิบสี่ เกมลีก เยอะสุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรในยุคพรีเมียร์ลีก ต่อมานะครับลาสมุส ฮอยลุน ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย หลังลงเล่นให้แมนยูไนเต็ด สิบสี่ นัด โดยสามารถปลดล็อกได้ในเกมที่ชนะแอสตันวิลล่าช่วง Boxing Day นั่นเอง สถิติต่อมานะครับ แมนยูเสีย สิบห้า ประตูจากการลงเล่น หก เกมแรก ในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมากที่สุดจากบรรดาทีมในลีกเมืองผู้ดีที่ลงแข่งในรอบเดียวกันในฤดูกาลนี้ และเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ แมนยูเสีย สาม ประตูหรือมากกว่านั้น ในจำนวน สาม แมตช์ติดต่อกัน เป็นในเกมที่พบกับอาร์เซนอล ไบรตัน และบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทัพปีศาจแดงนะครับ ยิงได้ ห้าสิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งแย่ที่สุดเป็นอันดับ สาม โดยก่อนหน้านี้นะครับ พวกเขาเคยยิงได้ สี่สิบเก้า ประตูในฤดูกาล สองพันสิบห้า และ ห้าสิบสี่ ประตูในฤดูกาล สองพันสิบหก แถมยังเคยยิงได้ ห้าสิบเจ็ด ประตูมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สถิติสุดท้ายนะครับ ทีมของเอริค เทนฮากปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงได้ถึง สามร้อยหกสิบ ครั้ง ในปี สองพันยี่สิบสี่ มากกว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกซึ่งมากกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยอีกซะด้วย เราก็มารอดูกันนะครับว่าในฤดูกาลหน้าเอริค เทนฮากจะยังได้คุมทัพปีศาจแดงอีกหรือไม่ และจากการที่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นหน้า จะทำให้ผลงานดีขึ้นหรือไม่ ติดตามกันต่อไปนะครับ แฟนๆผีแดง และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ